จำได้ครั้งหนึ่งที่บึงพระราม บึงน้ำสีคราม
ลมใสแผ่ใบคุ้มกัน ดูที่สุราษฎร์ชัดมากโอ้โห ดูไกลอย่างไรมีใครอยู่จังหวัดไหนมั่งเนี่ยฮะ มีแบบคนดูไกลๆบ้างไหมที่แบบว่าไม่ใช่แบบแถบแบบภาคกลางเรามีไหม
อยุธยา
ศักดิ์สิทธิ์เราเคยเลื่อมใส
เรื่องกระจกเราชื่อเรื่องอะไรนะ
ผิดทางรัก โอ้ยอยู่อุตรดิตถ์โอ้ยอยู่เชียงใหม่เชียงใหม่กะเจ้า คนสุรินทร์บ่ คนสุรินทร์ไม่บ่เมียงประ ชลบุรี สวัสดี พี่จิ๊บพี่จิ๊บมาเดี๋ยวนี้ อย่าช้าอย่ามาดึกเข้าใจเปล่า อยู่เกาะสมุยอ๋อขอบคุณครับผมอยู่สุโขทัยสุดยอดเลยเดี๋ยวเล่นที่พิษณุโลกเจอกัน เพชรบุรีอ๋ออีสานใต้ชัยภูมิโหสุดยอดเลยนะแฟนคลับเรานี่มีเยอะมากเลยมีแบบหลายจังหวัดมากเลยไต้หวันโอ้โห ขนาดนี้เลยเนี่ย แม่คิ้วแน่นคิวแน่นไปวันที่3เดี๋ยวนี้ไม่มีคิวให้ลูกเหรอฮะ เดี๋ยวผมเครื่องนะ ใช่ปะ อ่างทองก็ชัดลพบุรีครับผม หนูอยู่เหนือสุพรรณอย่าตลกสิเออบุรีรัมย์สุราษฎร์โอ้ยแต่ละคนนี่ เยี่ยมเลย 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 ไม่เคยรู้เลยนะผมเห็นเนี่ยเห็นแบบว่าน่ะรูปขึ้นหน้าเฟซเนี่ยคุ้นนะเวลามาเม้นเวลาอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไกลขนาดนี้เนี่ยนึกว่าแบบอยู่แถวภาคกลางนะเนี่ย พิษณุโลกเดี๋ยวเจอกันพิษณุโลกครับตังจันทบุรีเจอกันเมษาแน่นอน อยู่สุรินทร์นครปฐมโอ้เยี่ยม โอ้ยแฟนคลับจากสวีเดนเลยเหรอครับสวัสดีภาษาสวีเดนแปลว่าอะไรนะยังไง ครับผมสมุทรปราการอยู่อ้อมใหญ่จ้าอ๋อกาญจนบุรีโอ้ เยอะเว้ยเยอะเยอะมาคุยกันแล้วเสร็จละ ถึงพี่เลยจ้าเลยไหนเลยไปไหนอะ เลยไปไหน บึงกาฬ อยู่กันจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะนี่ที่พูดมานี่จะทั่วประเทศอยู่แล้วนะฮะ อีสานเหนือใต้ ตะวันออกมีไหมมีคนอยู่ระยองบ้างไหม ชัยภูมิครับอ๋อ สิงห์บุรี ไม่ไกลมากเดือนหน้ากลับอเมริกาก็ติดตามต่อไปขอบคุณครับผม ติดตามแน็กกี้แต่ปี56ก็ยังติดตามขอบคุณครับลพบุรี ระยองชัดมากจ้าโอ้โหสุดยอดเลยครับคนใต้สงขลา คนสงขลาคนใต้ รู้จักแม่ไหมอยู่ไกลสุดจ้ะแม่ไหมอยู่ไกลเหรอครับ สวัสดีครับแม่ไหมครับ สมุทรปราการค่ะแฟนคลับเยอะพี่จำได้มั้งเปล่าจำได้โธ่เห็นรูปอะจำได้ต้องเม้นบ่อยๆเม้นบ่อยๆผมจะจำรูปได้ไงแต่ชื่อบางทีภาษาอังกฤษจำไม่ได้ไงนะ ชัยนาทอยากดูพี่นายค่ะขับรถมาดูสิครับอยากดูพี่นายขับรถมาดูนะ แก้มซาลาเปาแดงๆ ที่อยู่ญี่ปุ่น ใช่ตามแต่เพียของในบ้านคอมเมเดียนครับผมแสดงว่าตามมานานมากนะเนี่ย ปทุมธานีค่ะไม่ไกลแต่ขอ FC นะคะ วิจิตร ปาจินเจอกันวันที่24 กุมภาพันธ์นะครับ พี่จิ๊บกำลังมาโอเคอยู่เฉียบขาดมากฮ่าฮ่าฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่า ปาจินบุรีนะครับ คนดู ครับ เอาเลยมึงไปบอกเลย ตอนนี้นะครับคนดูเยอะมากแล้วนะครับผมหลายคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับผมต้องจึ๊บจึ๊บ โอ้โทรศัพท์ไม่ดีว่ะ จ้า นี่ครับกะหรี่พัทยา นี่ครับ นี่ครับพี่ชาย ไก่แก้ว มิชชัยไม่ใช่ไก่แก้วไก่แก้ว ไก่แก้วสุดที่รัก ไก่แก้วสุดที่รักนะครับผม พี่ใหญ่เด่นชัยสายเพชรนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
น้องนุกเพชรมณี
ถามทหารเสือพี่ว่ามันน่าจะเป็นเดี๋ยวต้องถามพี่นายเพราะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของทางเหนือของเขา
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่มันต่อกันมาหนูมันเหมือนกับบรรพบุรุษเขาเล่นมาแล้วก็โดนแปลงมาเรื่อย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 แต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนประพันธ์ ส่วนมากอ่ะ
ไม่รู้ดิ สีอะไรดีวะ เขียวอะไร
เขาเอาเรื่องบางทีอ่ะเขา
พี่มีด้วยเหรอ อ๋อ
เรื่องเอามารวมๆมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหม่
เอาเขียวตองหน่อยดิเขียวตอง
มาเรื่องใหม่เรื่องใหม่เรื่องใหม่เรื่อยแต่ว่า
ฮะ ออกแขก ร้องเพลงพี่ร้องเพลงซอยยิกซอยยิก สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีนะสวัสดีครับ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยเงยหน้าหน่อยดิมึงเงยหน้าหน่อยดิ เงยหน้าผมไม่ได้ เอา นี่น้องสาวผมครับเดี๋ยวจะปั้นนะครับน้องสาวหันหน้าหาพี่ดินี่ จิกหน้าหน่อยจิกหน้าจิกกล้องหน่อยมองหางตาจิกกล้องหางตา ตาจิกกล้องหางตา กล้องหน่อย ยิ้มเลยหางตาหน่อย คนดู300กว่าคนเนี่ยคน300คนเนี่ยเห็นหน้าสนุกโอ้โหเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยแล้ว มันไฟฉายมันฉายได้ไงวะ
พี่เปิด
เปิดไงปิดดิปิดดิปิดดิ
โง่อีก ใช้แฟลช
นี่นะครับ ชัดชัยแสนโชตินะครับวันๆไม่ทำอะไรปรับแต่เรื่องความรักนะครับ เขาบอกผัวเขาทิ้งมานะครับคบกันมาปีหนึ่งแล้วผัวทิ้งนะครับผมนี่นะครับ
ค่ะ
เสียใจไหมเสียใจไหม
ก็มีบ้างครับ
เข็ดไหมเข็ดไหม
ไม่เข็ด
ไม่เข็ดไม่เข็ดหลาบ
ไม่หลาบเอาใหม่
สะใจอีแจม
ชื่นใจแจ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับสาวๆนะครับ
ไม่ได้มาสวัสดีด้วยค่ะ
ครับนุชนี่นุจรีนะครับผมช่วงนี้ใส่เพชรใส่ทองเต็มตัวเลยนะครับ คน นี่เอาตัดค่าตัวครับเพราะว่าเขาไม่ใส่คอนแทคเลนส์ต้องตัดค่าตัวครับ ต้องตัดค่าตัวครับ คนดูจับได้ว่าแก่ครับต้องตัดค่าตัวครับคนนี้ครับ
เพราะว่า
ทำไมไม่ใส่คอนแทคเลนส์ครับผม
ตาเจ็บค่ะตาเจ็บตาเจ็บ
อ๋อตาเจ็บเหรอครับ แก่แล้วน่าจะตายาวไม่น่าตาเจ็บ
ตาดีหัวหน้า
นี่ครับน้องอ้วนครับไหนดูแขนดิโชว์แขนดิ โชว์แขนดิ กระต่ายทองกระต่ายทอง สวัสดีครับคุณต้นรักครับสวัสดีครับ วันนี้บอกมาช้าทำไมมาถึงไวครับ
ขนของไว
ขนของไวนะครับผม วันนี้ดูได้ครับผมรับบทเป็น ไม่บอกครับเดี๋ยวคนรู้ว่าเรื่องอะไร นี่ครับผม
สวัสดีครับ
พระเอกเตี้ยล่ำ น่ารัก พรศักดิ์พรไพศาล
กว่าจะบอกแล้วเขาลืมไปแล้ว
พี่ชายของผมนะครับผม นี่สมเบิร์ตนะครับ สมเบิร์ต
ครับผมครับผม
สมเบิร์ต และนี่ครับผม นี่ครับมองกล้องก่อนมองกล้องก่อนอย่าเพิ่งเก็บของ สวัสดีดิสวัสดีสวัสดีกล้องก่อน
ค่ะ
เราเป็นใครมาจากไหนอธิบายเราเป็นใครมาจากไหน
ชื่อบูลุงจรัส
ฮะ
จะซูม
เดี๋ยว ดูที่หน้าก่อน ไหนร้องก่อนแนะนำตัวเองดิร้องก่อนแนะนำตัวเองดิ ร้องก่อนดิ
อะไรของหัวหน้าเนี่ยโห หัวหน้าไม่เสร็จสักทีเนี่ย เอาไปแล้วค่ะไป
น้องบอลเพชรมณีนะครับนี่นะครับน้องบอลเพชรมณีนะครับ
ตกใจ
น้องบอลเพชรมณีนะครับ
สะดุ้งเลย
น้องบอลเพชรมณีนะครับ นี่นะครับที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะ เราจะถวายผลไม้นะครับ เหล้าน้ำพระพิฆเนศนะครับผม น้ำขนมนะครับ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 นี่ ศิษย์ไม่มีครู เสมือนงูไม่มีพิษนะครับผม หลายคนถามว่าเอ๊ะไอพี่นายอยู่ไหน มันยังไม่มาครับ ไอ้นี่มันยังไม่มา มันยังไม่มาเลย อยู่ไหนไม่รู้ นะ สวัสดีครับพ่อ ตอนนี้นะครับคนดูหน้าเวทีนะครับเยอะพอสมควรแล้วนะครับผม มานั่งรอกันเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปด
ครับ สวัสูดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านที่จะชมลิเก
สวัสดีครับเพื่อนผู้มีเกียรติครับผมชำจุยเก
รถของใครที่อยู่ด้านหน้า
รถของใครนี่
ถ้าไม่ออกผมไม่ให้เล่น
ถ้าไม่ออกให้ไม่เล่นนี่ครับผม
นะครับรถกันนะข้างหน้านะออกหมดเลยนะครับตั้งแต่เสาไฟไปเนี่ยพยายามถนนเลย
เจ้าภาพบอกว่า รถของใครที่อยู่ข้างหน้า ถ้าไม่ออกไม่ได้เล่นนะครับผม
นะครับรถของใครจะแม่ยกแม่ยกอะไร
รถผมเองครับ
ถ้าไม่ออก
เราจะไม่เล่นวันนี้
นะครับประชาสัมพันธ์ให้ทราบช่วยถอยออกด้วย
เราจะไม่เล่น เพราะรถที่จอด คือรถผมครับผม รถผมเองครับ วันนี้ลิเกเราจะเล่นประมาณเที่ยงคืนนะครับเพราะว่าเราจะไม่เอารถออกครับผม
ที่จอดอยู่หน้าโรงลิเกนะครับ ขยับรถลงไปชิดสภาพเลย นะครับ มีถนนนะฮะเป็นขวางทางรถ
ใช่ครับ พ่อ คนคือรถเอาไปจอดข้างหน้าได้ยังไงใช่ไหมพ่อ
ก็ใช่ที่รถ
มันอย่างนี้ลิเกเล่นไม่ได้นะถ้าเกิดมาจอดเนี้ย
ก็ผมไม่ให้เล่นไงเขาบอกถ้าไม่ออกไม่ให้เล่นไง
ไม่ต้องได้ต้องเอาออกเดี๋ยวนี้เลย
ใช่
ต้องบอกเอาออกเลย
ใช่
ผมไม่ยอมนะพ่อนะผม่ยอมไม่ได้นะ
ใช ใช่ต้องอย่างนั้น
ครับเขาคนจ่ายตังค์ครับต้องเอาใจเขาหน่อย
ใช่ต้องอย่างนั้นผมก็จะภาพ
ใช่ไหมพ่อ โอ้โถ
ปะทอ
ต้องเอาใจพ่อเขาหน่อยครับเขาเจ้าภาพต้องเอาใจพ่อเขาหน่อย
ผมก็เจ้าภาพ
ผมคนอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าคนไม่ได้ดูไง
ถ้าเกิดรถไม่ออกห้ามเล่น
ใช่ผมบอกไปแล้ว
อ้าว ผมไม่ยอมนะ
ใช่
ผมไม่ยอมนะ
ใช่ใช่ใช่
ใครเดี๋ยวผมต้องจัดการให้หมดเลย
ใช่
ผมต้องจัดการ
ขอยิ้มอีกทีนึง
พ่อเจ้าภาพไหมจัดการเลยพ่อจัดการเลยผมไม่ยอมนะ
นะครับช่วยออกด้วยนะครับรถใครไม่ทราบช่วยถอยด้วยถ้าไม่ออก
เอาเลย
ให้โล่งถึงถนน ผมไม่ให้เล่น
เอาไปเดี๋ยวแล้ว
นะครับไม่ให้เล่นจนกว่ารถจะออกหมดถึงจะเล่นได้ นะครับขอความกรุณานะครับพ่อแม่พี่น้องให้คนชาวบ้านเขาดูบ้างนะครับ ขอความกรุณาด้วย ลิเก สุดที่รักใช่ไหมฮะสุดที่รักมาเล่นวัดบางกุฎีทองนี่เป็นครั้งแรกนะครับก็ขอให้ แฟนคลับหรือรถใครก็แล้วแต่เถอะช่วยถอยด้วยถอยตอนนี้เลยนะครับถอยตอนนี้เลยถ้าไม่ถอยผมจะเอาตำรวจมา จับ
จับโอ้เอ้า ผมชอบมากเลยเจ้าภาพงานนี้ โอ้ใจถึง
ขณะนี้เรานำศิลปินนางรำนะครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใจถึงพึ่งได้ จับเลยนะ ผมตามคนจ่ายตังค์ครับผมตามคนจ่ายตังค์ ผมเอาเหอะผมตาม เฮ้ยทำไม มันมืดวะดีสิ ตอนนี้นะครับ
นะครับก็
นางรำไปรำแล้วนะครับผมนางรำไปรำแล้วนะครับ
คุณพ่อสอนศิลป์นะครับ ทำไมบอกว่าข้างหลังมองไม่เห็นเลยนะครับรถมันจอด
ตลอดเลยใครจอดขวางได้ไงลิเกไม่เล่นนะเข้าใจเปล่า
รบกวนด้วยความเคารพจริงนะครับเพราะว่า
ผมต้องเอาใจหน่อยให้เจ้าภาพไงคนจ่ายตังค์ไงใช่ปะ
ท่านก็อยากให้ชมลิเกสุดที่รักกันเต็มที่
จ่ายตังค์หน่อยเถียงไม่ได้เข้าใจเปล่า
นะครับ นี้รถมันจอด ก็เลยมองไม่เห็นกันต้องขอกราบประทานอภัย
ใคร มาจอดได้ไงเนี่ย
ท่านเจ้าของรถทุกคันนะครับขอความกรุณาขยับรถนิดนึงครับนะครับหาที่จอดที่เหมาะสมกับการจอดเพราะว่ารถท่านจอดแล้วบัง
คอแห้งเลย
นะครับ คือท่านที่ดูลิเกแล้วไม่สามารถจะดูได้นะครับ
สวัสดีครับอ๋อ เข้ามา 300กว่าคนแล้วมานั่งคุยกัน
ผมก็ทราบว่าคันไหนบ้างนะครับ
นั่งคุยกัน
แต่ นะครับลองดูนะครับว่าคันไหนบ้างนะครับขอกราบขอบคุณครับ
นั่งคุยซินั่งคุยซินั่งคุยซิ ไลฟ์สดบ่อยๆนะครับ ได้ครับเจ้าภาพคนจริงเจ้าภาพโหดของจริง คือมาเล่นงานแรกไงคิดดูดิก็คือ ถ้าเกิดไปหน้าเวทีจะรู้เพราะว่าที่นั่งไม่พอ และข้างหน้าเป็นอย่างนี้และรถจอดอยู่ตรงข้างหน้ารถ ซึ่งคนดูเข้ามาไม่ได้ ก็ต้องเอารถออกไปครับเพราะไม่งั้นพอคนดูเข้ามาไม่ได้เนี่ยเสียหาย คนดูที่ตั้งใจมาดูเราเขาก็ไม่ได้มาดูรถจอดขวางไงครับผมนะครับ จริงๆท่านไม่ได้ดูหรอกครับท่านคนจริง ก็ท่านหาลิเกมาก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องดูก็ต้องแต่ก็คือเวลามาจอดรถก็เราก็ไม่รู้ไปจอดตรงไหนยังไงก็คือก็ต้องจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะใช่ไหม